มันอย่างนี้ครับ
แล้วเขาจะถาม
อ่า
พี่เข้าใจค่ะเขาไม่ได้ให้พี่ออกจากพรรคนะเขาแค่ต้องการให้ยกมือแต่ถ้าพี่ไปแล้วไม่มีใครรู้ว่าพี่ไปพี่ไม่โอเคพี่ก็ยังอยู่ในพรรคของพี่เหมือนเดิม
อืม อืม อืมอืมหวาดระแวงเลย แบบเดียวกันคือของผมเนี่ยถึงแม้ผมจะไปแล้วผมบอกว่าไม่โอเคแล้วผมออกมาแต่การที่ไปเนี่ยมันก็มีภาพที่ไปแล้วบางทีมันก็เป็นผลลบกับผมเองมีภาพบอกไหมครับ ผมก็เลยแบบว่าด้วยนโยบายของแต่ละพรรคตอนนี้เรารู้ดีแล้วแหละว่าแต่ละพรรคมีแนวทางหรือว่านโยบายยังไง
คือ เอาอย่างนี้ พี่บอกว่าพี่ไม่อยากร่วมงานกับใครคนที่เป็นแคนดิเดตณตอนนี้พี่ไม่อยากร่วมงานกับใคร
แคนดิเดตหมายถึงแคนดิเดตอะไร
พี่พูดแบบผม แคนดิเดตณตอนนี้หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่เป็นหัวหน้าพรรคแต่ละพรรค นี่ถ้าพี่มีหมายถึงอะไรที่พี่แบบไม่ชอบไม่อยากร่วมงานด้วยเราจะได้ตอบให้ว่าใช่หรือไม่ใช่
มัน
ส่วน budget อะพี่เรียกมาถ้าเรียกมาแล้วจบโลมันเกินถ้าเกิน10ขึ้นไปอะ11อะยังอยู่ที่หนูอยู่แต่ถ้าเกิน10เนี่ยขึ้นไปอะ แต่คำว่าเรียกมาน่ะ มันต้องจบเลยจบเลยคือพี่ไปกรุงเทพแต่ถ้าไปแล้วมันไม่โอเคพี่ก็แค่กลับก็ยังทำงานเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้พี่จะนั่งเครื่องไปหรือพี่จะไปส่วนตัว
เดี๋ยวนะ งง ผมงงว่าไอ้ที่บอกว่า10 โลเนี่ยเฉพาะยกมือหรือว่าให้ย้ายพรรค
ค่ะ เฉพาะยกมือแค่ยกมือแค่ยกมือค่ะไม่ได้เกี่ยวกับย้ายแค่ย
ยกมือ ยกมือร่างอะไรบ้าง
กมือตามที่เขามีเอกสารให้ตามที่เขามีใบสั่งมา อันนี้ไม่ได้เป็นลูกน้องหรือเป็นอะไรเรามาร่วมงานกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นไม่เกี่ยวกับให้ย้ายหรือไม่ย้ายมันเขาไม่ได้ให้พี่ย้ายมา เขาคือต้องการแค่ให้ต้องการช่วยยกมือแค่นั้นเลยค่ะยกมือให้ฝั่งรัฐบาลค่ะเอาง่ายๆ
หมายถึง